Baby down.
นี่นี่นี่
อุ้ยร้อยเจ็ดสิบห้าเลยเหรอ
แบงแบงแบง
เออ
แบงแบง
อืม
โมมุยจาระ
แล้วลุงคิมลุงคิมโอ้โห ลุงคิมไปไหนวะแบงค์
โอ้ยลุงคิมมาละ โรงพยาบาลแล้ว ตัวตัวกระดูก คิมตัวกระดูกคิมตัวกระดูกแล้ว ว้าว
ว้าว fantastic baby
Fantastic baby
ว้าว
เฮ้ยพี่คิมบอกว่าถึงเอ้ยออมออมออม
อ้อมไหน
ไม่รู้
อ๋อ เรียน acting
ผมว่าเขาจะเกลียดพวกเราก็เพราะอย่างเงี้ยแหละ
ใช่
ติ่งเกาหลีอ่ะเล่นเราแน่
ห้ามเกลียดพวกผมนะ ห้ามเกลียดพวกผม ห้ามเกลียดนะครับ
เออบังคับเงี้ยแหละ
ห้ามเกลียดพวกผมนะ
เออแล้วก็ไป follow ไอจีพวกผมด้วย
ท่านสู้วิ
อุ้ยลืม เอาแหวนไม่ให้นั่งดีๆแล้วนั่งดีแล้ว เออช่วยเตือนนะเวลาแบบว่าผมติดนั่งแบบเนี้ย ผมเด็กร้านเกมเก่าไงแบบว่า <laughs> แหวนอะไรล่ะ
ว้าว คิดถึงพี่ไว้ <laughs> คิดถึงพี่ไว้
ดีดีพี่ไว้ก็คิดถึงเหมือนกันผมว่าพี่ไว้อะรักแฟนคลับอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ผู้ไว้เป็นพี่ที่น่ารักที่สุดที่เราพวกเราเคยเจอมาครับ
อืม เคยดูดีเจมอยไหม จะบอกว่า ปึ๊บ เนี่ยเขาจะทำอย่างเงี้ย เราไปได้ของขวัญ
ไม่ไปไหน
ลุงคิมอยู่ไหนเนี่ย
แบงค์ไปอะไรกับกู
ผมว่าง ขอเสียงให้ลุงคิมหน่อยเร็ว กรึบ กรึบ ใครบอกแขนผมใหญ่ ผมเป็นนักกล้ามนะผมเป็นนักกล้ามเก่า
ว้าว fantastic baby
ลุย อาบอนะ
พ่อหนุ่มนักกล้าม
อาวออาวอเบเบบี้
ใครว่าผมอ้วนผมไม่อ้วนนะผม ไม่เชื่อดู แบงค์อ้วน
ใครว่าผมอ้วน เอาเลย เปิดโชว์
ผมถอดแล้วนะ
อะไรใครอ้วนใครว่าผมอ้วน ใครว่าพี่หอม
โอ้ย
ดูเบ่งกล้ามนี้เบ่ง
โอ้โห
เบ่ง
โอ้โห
เบ่ง
โอ้เดี๋ยว
เป็นไง
ดู
คุณพระ
โอ้ตายคุณพระจะทำอย่างไร
อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่คนนั้น
ใครเนี่ย พี่คนนั้น
เอาไงดีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไงดีวะเอาไงดีวะตกใจเลยเอาไงดีวะ
ครบพอดีเลย ผมมือดังๆให้คนละหนึ่งที โอ้ย เจ็บเจ็บ
เฮ้ยเราเราทำอะไรให้เขาดีมันไม่ใช่น้อยๆเลยเนี่ย
ครับ
โอ้ อันนี้คือได้ได้อะไรเท่าไหร่
นาน นานๆทีควายสามตัวจะมารวมตัวกันนะครับ
ทำหน้าหวานๆให้ดูหน่อย ทำหน้าเซ็กซี่ดิพี่ลองนี่ขอซ้ำ
Baby, come back. Hey, yo, Charles, drop it on me.
แล้วทำหน้าแบบสาวๆสาวๆเลย โอ้ย ปิดแค่ quest นี้พอเนาะครับผม ขอบคุณมากเลยครับ
โอ้โห
อืม ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ อันนี้ quest ใหม่แล้ว พี่พี่คนนั้นนะโคตรโหดขอบคุณออสออสมัสนะครับผมมัน
นี่ ขอบคุณ ขอบคุณครับ
เฮ้ยเราต้องทำอะไรตอบแทนวะ
ป้าได้หมดเลย
เราต้อง
พวกผมไม่ได้อะไรกันเลย
เราต้องเอาน้ำมาราดใส่หัว
เอางี้เอางี้เอางี้พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟทำได้พี่ก๊อฟ พี่ก๊อฟจะให้พวกผมทำอะไร ไม่พี่ก๊อฟจะให้ทำอะไร พี่ก๊อฟครับ
เล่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 
ทำตัวแบบนี้ทุกวันก็พอละ
โอ้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับไปแล้วครับ <laughs> จริงครับผม
ขอบคุณนะครับนี่นะขอบคุณพี่ก๊อฟนะครับขอบคุณเอสมัสนะครับผม
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับ
ออกซิมัสนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับ
ออปติมัส
รีบไปเรียนเถอะ เดี๋ยวนี่เลทมายี่สิบนาทีแล้ว
เราอะอยากไปเรียนไหม แต่อยู่แค่คนเดียว
ลุงคิมใช่ไหมครับ เราเทเลยไหมครับ
ใครบอกว่าอ้วน
ใครบอกว่าแบงค์อ้วนครับผมดู ลุงคิมนี่ทำอะไรอยู่โทรไปที่ฟ้านัดห้าโมงครึ่ง
บอกด้วยนะห้าโมงครึ่งพวกมึงลงมารอข้างล่างเลยนะ
ใช่ครับผมตอนนี้ยังหกโมงครึ่งครับลุงคิมยังไม่มาแล้วผม
ลุง
ไปนะพี่คิมบอกว่ารถติด
ฟังฟังฟังพี่คิมพูดนะครับ
พี่เพลงเพลง พี่พี่คิมเสียงแบบเมาๆนะพี่แบบ
เออฮัลโหล อยู่ไหนพี่
อ่า อ่าใกล้แล้วเหรอ
อ๋อ
อืม
เออ
อืม
รถติดไหมพี่คิมรถติดไหม
อืม
รถติดไหม
รถติดไหมไม่ติดอ่ะ
อ๋อ
บอก
อ๋อ
พี่คิมขับมอเตอร์ไซค์มา
มึงก็เผาพี่มึงนะมึงนะ
โอเคโอเค เดี๋ยวลงไปละเดี๋ยวลงไปละ
อืม
เร็วเสียงใครเนี่ยตบเลย
โอเค
อ่ะเสียงกูนี่แหละทำไมให้เขาเผากลางรายการเลยไหมล่ะ
เออ
ไม่อ่ะไม่อ่ะอ้วนไม่อ่ะ อะไร
ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยวนะ
ฮัลโหลโลรีบลงมาเร็วๆลงรายการไปแล้ว
อื
โอเค
ม
รอฝั่งตรงข้ามนะ
อืม
อ่า บุยบุย
อืมรถไม่ติดอืมอ๋อ
ใช่ครับรู้เรื่องนะครับรู้เรื่อง
อ๋อ
รู้เรื่องทุกคนนะครับผม
คิมลำไย ยา
ลุงคิมลำไยครับผม
อย่างเธอจะเหงาเหมือนอย่างฉันหรือเปล่า
ป่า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 
ไปแล้วบ๊ายบาย
ได้เวลาเรียนแล้วบ๊ายบายคิดถึงทุกคนครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะครับขอบคุณของขวัญด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับแล้วก็
ขอบคุณครับ
ถ้าพวกเราอยู่ด้วยกันสามคนอีกเดี๋ยวเรามาอีก
จัดอีกครับผม
เดี๋ยวพวกผมจะ ทำให้มันกว้างกว่านี้ครับผมจะถล่มกันครับผมจะถีบประตูทุกอย่าง
ถามกูยัง
ห้องฟ้าครับ
ครับอย่าลืมมานะครับคอนโดจุดครับ
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ